7 เคล็ดลับนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้น train ตัวเองให้เป็นมหาเศรษฐีได้แบบง่ายๆนะครับ เคล็ดลับที่1ครับคือการที่เรานั้นฝึกตัวเองให้เป็นคนที่ขยันอ่านแสวงหาความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ ส่วนเคล็ดลับที่2ครับคือการที่เรานั้นมีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจนนั่นเองครับ ส่วนเคล็ดลับที่3ครับคือการที่เรานั้นมีวินัยทั้งการเงินและการงานนะครับ ส่วนเคล็ดลับที่4ครับคือการที่เรานั้นรู้จักใช้เงินให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองครับ ส่วนเคล็ดลับที่5ครับคือการที่เรานั้นรู้จักดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับและอย่างจริงจังนะครับ ส่วนเคล็ดลับที่6ครับคือการที่เรานั้นมีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นอยู่เสมอทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับ ส่วนเคล็ดลับที่7ครับ คือการที่เรานั้นเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณนะครับ มีโอกาสที่จะตอบแทนผู้มีพระคุณอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับและ7เคล็ดลับนี้นะครับเป็นเคล็ดลับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นเทรนตัวเองให้เป็นมหาเศรษฐีได้แบบง่ายๆครับผมครูไดถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับขอบคุณครับ